สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นโอ้โหแจกเป็นแสนต่อสัปดาห์นะฮะต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิ้งใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับเราจะไปที่ไชนีสลีกจีนนะฮะเซี่ยงไฮ้พอร์ตเจอนันทงชื่อยันนะฮะเจ้าบ้านอันดับหนึ่งทีมอันดับสามต่างกันสิบสองอันดับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งนะต่อค่อนข้างแรงนะครับแรงเลยผลงานสิบเกมหลังล่าสุดของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะฮะท่าเรือในเซี่ยงไฮ้นะมีแพ้เกมเดียวแพ้เฉิงตูนะฮะแล้วก็เสมอสองชนะไปเจ็ดอัตราการบวกไม่ค่อยดีนะต่อเยอะยิงไม่ถึงบวกไปสามเกมเองเสมอหนึ่งเสียไปถึงหกเกมอัตราการบวกแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเย่าเยือนนะ ผลงานของเซี่ยงไฮ้พอร์ตในบ้านชนะเยอะเหมือนกันต่อเยอะสองลูกควบอย่างเงี้ยต่อลูกควบเงี้ยเหมือนปารีสแซงต์แชร์แมงเลยต่อเยอะยิงไม่ถึงสิบเกมหลังแพ้สองเสมอหนึ่งชนะไปเจ็ดเกมนะแต่บวกสองเกมเอง นะเสียไปแล้วถึงเจ็ดเกมอัตราการบวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตฟอร์มดีอะยิงไม่ถึงนะฮะยิงไม่ค่อยเยอะ ส่วนนันทงชื่อหยัน ทีมเยือนสิบเกมหลังมีชนะสองเสมอสามแพ้ไปถึงห้าเกมนะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่บวกใช้ได้เลยอัตราการบวกห้าสิบ ห้าสิบ บวกสี่เสียสี่เสมอสองอ่ะ อัตราการบวกดีกว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตอีก <coughs> ลองสองลูกไหม <laughs> ส่วนนันทงชื่อหยันนะสิบเกมหลังล่าสุดเนี่ยเกมเยือนก็มีชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้าแต่อัตราการบวกมันดีอ่ะสิบเกมหลังเสียสองเกมเองบวกไปห้าแล้วเสมอสามอ่ะตัวเลขดีนะผมว่านะ นันทงเนี่ย ถ้าเชียร์ตามตัวเลขก็เชียร์ทีมเยือนเนาะ ราคาเปิดมาเซี่ยงไฮ้พอร์ตต่อลูกครึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ต่อลูกครึ่งครบสอง หนึ่งจุดเก้าหก ต่อสองลูกได้เต็มลองได้ หนึ่งจุดหกสี่ ลองแม่งสองลูกนี่แหละ <laughs> นะเออคิดไม่ออกบอกว่าถูกลองนันทงเลยแหละนะนันทงเนี่ยนะจัดได้สองลูกนะต้องแพ้ สามศูนย์ ขึ้นไปนะแล้วยิงแบบนี้เล่นแบบนี้นะยิงไม่เยอะด้วยนะ เอาแบบว่าตีหัวเข้าบ้านอ่ะหนึ่งลูกสองหนึ่งอะไรสองศูนย์ยังไม่ได้ตังค์เลยนะเชียร์ทีมเยือนแล้วกันลองเลยสองลูกครับ ส่วนคู่สองอยู่ที่ไชนีสลีกจีนนะฮะเหอหนานซงซันล่งหมิงนะเจอเจ้อเจียงนะครับราคาเปิดมา เจ้าบ้านเป็นรองอ่ะเจ้าบ้านอันดับสิบถึงอันดับเก้านะเจ้อเจียงต่อปปว่ะผลงานเจอกันมาเหอหนานดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะ เหอหนานหกเกมหลังชนะไปสี่เจ้อเจียงชนะเกมเดียวนะเดี๋ยวขอดูตัวเลขช่วงหลังหน่อยทำไมทีมเยือนมาต่อนะ เหอหนานเย่าเยือนสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอไปสี่ แพ้ไปสี่เกมแต่สี่เกมหลังบวกหมดเลยนะสิบเกมหลังบวกไปห้าเสมอหนึ่ง เสียสามโดนหารอัตราการบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหอหนานใช้ได้นี่หว่าสี่เกมหลังบวกหมดเลย เหอหนานในบ้านมีชนะสี่เสมอสี่แพ้แค่สองเกมเองสามเกมหลังบวกหมดเลยสิบเกมหลังล่าสุด บวกไปสี่เกมเสมอหนึ่งเสียสามแล้วก็โดนหารหนึ่งอัตราการบวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แย่นี่เจ้าบ้านนะไม่แย่นะ มาดูฟอร์มของเจ้อเจียงกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดชนะสี่เสมอสอง แพ้ไปสี่เกมบวกไปห้าเสมอสองเสียสาม อืมอัตราการบวกเจ้าเยือนเจ้อเจียงดีนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอดูเจ้อเจียงเกมเยือนหน่อย เกมเยือนสิบเกมหลังไม่ธรรมดาชนะสี่เสมอสามแพ้สามเออบอลไม่ธรรมดาว่ะโอ้ยบวกดีด้วยสิบเกมหลังเสียสองเสมอสองบวกไปหกเกมนะอัตราการบวก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไหมเออเว้ยราคาแบบนี้เชียร์ทีมเยือนได้เนี่ยเจ้อเจียงมีของดีว่ะนะถือว่าช่วงหลังเนี่ยเกมเยือนบวกดีเย่าเยือนก็ดีนะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านเป็นรองนะทีมเยือนเจ้อเจียงเนี่ย ต่อปปได้เต็มอยู่เจ้าบ้าน หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเสมอนะเสมอเจ้อเจียง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ไว้เออราคานี้ลุ้นได้นะผมว่าเจ้อเจียงนะราคาเสมอ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ คิดว่ามีโอกาสเสมอสูงโอกาสชนะสูงกว่านะครับเชียร์เจ้อเจียงได้เลย ทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้นะคู่แรกก็ลองนะสองลูกเลยนะปักกิ่งคิดว่ายันได้นะครับส่วนคู่ที่สองเจ้อเจียงดูสวยนะครับราคาเสมอเองเสมอมาเจ้าโอกาสชนะสูงกว่าเชียร์เจ้อเจียงได้ครับชอบตามกันมาได้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ